ครับผม สวัสดีครับ มื้อนี้สิพาไปส่งสินค้าครับ ส่งเสบียงขึ้นเรือใหญ่ครับพี่น้อง นี่ครับ ของขึ้นเรือเรียบร้อยแล้วครับ นี่สิพาเบิ่งให้จุใจเลยครับ เต็มลำเรือเหมือนเดิมครับ สิพาไปส่งเสบียงครับ ตามไปครับ เรือมารับแล้ว ครับ พร้อมเดินทางครับ
นี่หมอก PM เหรอ 3.0 เหรอ ใช่ไหม หมอก
ไปพี่น้อง ตามมาครับ พาไปส่งเสบียงครับ มื้อนี้เบิ่งให้จุใจเลยครับผม นี่นะครับ ทะเลปากน้ำครับ มื้อนี้ลมเย็นดีครับ ลมเย็นเย็น ชมวิวทะเลนะครับ กัปตันรูปหล่อครับ ครับ เรือใหญ่จอด มีแต่เรือใหญ่เรือสินค้าจอดเต็มเลยพี่น้อง คลื่นครับพี่น้อง เบิ่งคลื่นครับ เปียกครับ เปียกครับ โอ้ คลื่นเรือใหญ่มากครับ ทารีรัตนา 1 มีแต่เรือน้ำมันแหละครับ จอด
พี่เอาไว้ป่ะ
รอเข้าเทียบท่าครับ บางลำก็มาซื้อเสบียงพร้อมครับ จอดแล้วก็ลงไปซื้อเสบียง นี่นะครับ ลำใดมาซื้อเสบียงผมก็สิส่งจัดให้จั่งซี้แหละครับ ตรงนี้เป็นท่าเรือใหญ่ครับ ท่าเรือปากน้ำ ปากน้ำ เรือใหญ่มาขึ้นสินค้า ส่วนตรงนี้ก็เป็นโป๊ะกลางน้ำของบริษัทอิตาเลียนครับ มีเรือวิ่งมาด้วย ถึงแล้วครับ เป้าหมายครับ ส่งเสบียงลำนี้แหละครับ เรือน้ำมันครับ นอกาลปะพฤกษ์
ผมส่งกับข้าวอยู่หน้าวัดพอดี เดี๋ยวกลับไปรับครับ
มาดูกันครับ มาดูการขึ้นเสบียงครับ
อ๋อ ครับ อ๋อ พี่อยู่ที่โป๊ะเหรอ โอเค โอเคครับ
ให้เบิ่งแบบจุใจเลยครับ
ครับ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้แหน่เด้อครับเด้อ ทะเลปากน้ำครับ จากเล็กปากน้ำมาเป็นทะเลปากน้ำครับผม นี่แหละครับ เรือน้ำมันครับ
กินนมเปรี้ยว
ถึงตรงบันไดลิงนี่แหละครับ
ไปพี่เล็ก โอบเร็ว
เดี๋ยวมีพนักงานมารับครับ สวัสดีครับ ข้าวสารขาดครับ ค่อยๆ ยกเด้อ นะครับ เพิ่นซอยกันยก ส่งต่อกันไปเรื่อยจั่งซี้แหล้วครับ ตำรวจก็ขนขึ้นไปครับผม ส่งต่อจนกว่าสิเสร็จแหล้วครับ
ตัวหมูตัวหมูทำมะม่วง ตัวหมูตัวหมู โอ้ย
ภาพอาจสิบ่นิ่งแหน่เด้อครับ คลื่นมันกระแทกบางเทื่อ
โอ้ยแล้วบอกแพ็คถึงได้ไง
เวลามีคลื่นมาเรืออาจสิกระแทกครับ ภาพอาจสิบ่นิ่งแหน่
ปวดหลังไหม ปวดหลังไหม มันก้มเงี้ยโคตรปวดเลย
โอ้
ไม่ครบแพ็คนะครับ
อะไรผมแพ็ค
เออไม่ครบแพ็คนะ
อะไรไม่ครบ
แพ็คเลยเหลือสองขวดไปไหน
อะไร
แพ็คจะมีกี่ขวด
มีสองไง
เดี๋ยว
ครบอะไรอีกอะ เกือบไม่รอดเลยโอ้โห อะไร หมดเลยผมอ่ะ
ไม่หมด
ตัวเลย
มีอยู่200แล้วหมดเลย รักเลี้ยงแล้วนะรอบนี้นะ
นะ
รักเลี้ยงแล้วนะรอบนี้ รอบหน้าใครอ่ะ
รอบหน้าวัง โอ้เดือนนี้ผมขายขวดแล้ว
ระวังแต่ใครอีกแล้วครับ ถ้าเรือลำใดสูงก็ต้องใส่เครนยกครับ
เฮ้ย
เรียบร้อย
เจ๊ ผมเลี้ยงเอา
โอเคครับ สามัคคีกันครับซอยกันยก เสร็จแล้วครับผม เสร็จแล้วเราก็กลับครับ เสร็จสิ้นภารกิจครับ เสร็จสิ้นภารกิจกลับบ้านครับ ถ้ามักทะเลมักเรือใหญ่ มักชีวิตแบบ เรือกับทะเลนี่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้นะครับ สิบ่พลาดคลิปครั้งต่อไป สิมีทั้งคลิปสั้นคลิปยาวครับ ส่วนมากสิมีแต่คลิปสั้นครับคลิปยาวบ่ค่อยมีเวลาเฮ็ดปานใดครับ เทิงขายของนำแหน่ก็เลยยุ่งๆในนิดนึงครับ ว่างๆก็จะมาเฮ็ดวิดีโอ ถ่ายวิดีโอให้เบิ่งครับ ลง YouTube ให้เบิ่ง เบิ่งเอาพี่น้อง ความสวยงามของทะเลปากน้ำครับ วันนี้บรรยากาศดีครับออกครึมๆน้อยๆหนึง ตลาดปากน้ำครับ นี่ครับวิวทะเลปากน้ำครับ ข้างในตึกก็เป็นตลาดปากน้ำครับผม ส่วนหอเสาสูงๆน่ะเป็นหอชมเมืองครับของสมุทรปราการครับ หอชมเมืองครับ สวยงามครับยามมื้อแลงเปิดไฟสวยงามงาม นี่นะครับ วิวทิวทัศน์ของทะเลปากน้ำครับ ถ้ามักอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เด้อครับ ทะเลปากน้ำครับ คลิปนี้ครับ จบแค่ตอนนี้ครับ สวัสดีครับ